เป็นสมุดวาดภาพระบายสีนะคะ มีสมุดภาพพร้อมกับสีนะคะ ให้น้องได้ไปทำกิจกรรมนะคะ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองที่เพิ่งมานะคะ ท่านสามารถนำเก้าอี้นะคะ มานั่งดู มานั่งชมการแสดงของเด็กๆได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญเด็กๆตัวเล็กของคุณครูไปนั่งที่เดิมนะคะ น้องอนุบาลหนึ่งนะคะ ห้องคุณครูก้อยนะคะ เป็นแถวนะคะ เราจะเริ่มฝึกระเบียบวินัยของน้องๆนะคะ ตั้งแต่น้องเตรียมอนุบาลนะคะ ให้น้องมีระเบียบวินัยนะคะ ต้องรู้จักอดทนการรอคอยนะคะ ซึ่งเป็นข้อตกลงข้อหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้อง เป็นเอ่ออามานะของคุณครูทุกคนนะคะ ที่จะต้องใช้วิธีการอย่างไรก็ได้นะคะ ให้นักเรียนของเราเนี่ยมีวินัยนะคะ และต้องรู้จักการรอคอยนะคะ เมื่อนักเรียนทุกคนนะคะมีคุณสมบัติตามคุณตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์เหล่านี้นะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ไปจนตลอดไปนะคะ ตั้งแต่น้องเล็กไปจนถึงน้องเข้าไปอยู่ในประถมศึกษามัธยมศึกษานะคะ การแสดงชุดถัดไปนะคะของเตรียม